สวัสดีค่ะ วันนี้สวนครัวติดประตูบ้านเลย ประตูหลังบ้าน อันนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นมะเขือ มะเขือส้ม จำได้ว่าตรง แต่ก็มะเขือเทศอื่นด้วย แต่ต้นนี้น่าจะเป็นมะเขือส้ม ที่ออกมาเป็นช่อๆ ลูกเล็กๆอะค่ะ ใส่ส้มตำอร่อย ตำ ตำลาว ตำลาว ตำหลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ยอร่อย วันนี้มีผักหวาน <laughs> ผักหวานแกงเลียงแน่นอน แกงเลียงผักหวานกุ้งสด เนี่ยค่ะ แต่เป็นอันนี้เป็นผักหวานบ้าน ไม่ใช่ผักหวานป่านะคะ ผักหวานบ้าน ยอดนี้แก่ไปแล้ว ถ้าอ่อนๆต้องยอดแบบนี้ สีมันจะยัง ยังสดอยู่ ใบอย่างนี้ใบเพสลาด ก็คือใบที่เริ่มจะใกล้ๆเข้าแก่แต่ยังไม่แก่ยังทานได้ แมงลักเราไม่ชอบใส่ ชะพู ชะพูตรงที่อยู่ในร่มๆอ่ะจะเขียว เขียวมาก <laughs> น่าทำเมี่ยงคำมากเลย แต่ว่าตรงนี้จะโดนแดด เรียกว่าโดนแดดแรงมาก เขาจะเหลืองๆ แต่ก็ไม่ตายอะ <laughs> แต่มันดูไม่น่ารับประทาน อันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาตัดแต่ง ตัดอยู่ตลอดอะ <laughs> ตอนนี้หญ้าเริ่ม เริ่มขึ้นรกแล้ว เนี่ยต้องถอนหญ้าอันนี้นะคะ ต้องถอน ถอนแล้วเราก็ไม่ได้ไปไหน ไว้ตรงนี้แหละ ให้เขาเหี่ยว <laughs> ให้เขาเหี่ยว เดี๋ยวต้องมาทำ น้ำเริ่มน้อย อันนี้เพิ่งปลูกสดๆร้อนๆเลย ขึ้นช่ายค่ะ <laughs> ซื้อมากำหนึ่งแล้วก็ปลูก น้องแตกแล้ว ผักชีฝรั่งก็เช่นกันค่ะ ดูดีโดนแดดอาบ แดดแรงมาก แดดฤดูหนาว ไม่รู้จะทำเยี่ยงไร แค่ให้น้องมีชีวิตรอดก็พอละ โอเค น่าจะต้องตัดแต่งตรงนี้เพราะมันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ อันนี้ก็เก็บได้อีกแล้ว ดีปลีค่ะ ดีปลีบ้านเรานะ วันนี้น่าจะทำพริกแกงดีกว่า แต่ว่าเราก็ใช้ไม่หมดค่ะ พริกแกงเราก็ใช้แค่ไม่กี่อัน แล้วมันมีซุกซ่อนอยู่เยอะแยะเลย ดีปลี จริงๆทำยาได้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรในส่วนผสมตัวยา เราก็ไม่ใช่ชำนาญการ ตรงนี้ทับทิม คุณพี่เอ๋เขาตัดแล้วเขาไม่ค่อยเก็บ เราต้องเก็บความเรียบร้อยของลูกผู้ชายตัวจริง แต่จริงๆเป็นคนเรียบร้อยนะคุณเอ๋อะ <laughs> แอบนินทา เขาเป็นคนเรียบร้อย ข้าวของเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ว่าอย่างเขาตัดแต่งต้นไม้อย่างเงี้ย เขาจะไม่เก็บ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เขารู้ว่ามีคนเก็บมั้ง เนี่ย คุณเธอตัดทั้งนั้นเลยค่ะ ตัดแต่งไม่ให้มันสูงไม่อะไร คอยมาต้นมันจะเอ็น มันเอ็นเพราะว่าอะไรอะ ต้นมันไม่ค่อยใหญ่ แล้วมันก็เอ็นหนี หนีหลังคา ก็ไม่เข้าใจคุณพี่เขาก็จะตัด แต่ตัดสวยนะ ตัดแต่งเรียบร้อย แต่กองไว้อย่างนั้นแหละ แล้วเราก็จะเก็บ ตอนนี้ดอกเยอะทับทิม แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ชอบอะไรอ่ะ เป็นตอนหน้าร้อนทุกทีเลย ไม่ค่อยจะงามเลย มะม่วงก็ดก ดกมากๆเลย โอเค เดี๋ยวมีภารกิจหลายอย่างวันนี้ อำลาตรงนี้ค่ะ แดดเริ่มร้อนด้วย เราจะต้องมารดน้ำด้วย สวัสดีค่ะ